สวัสดีครับผม MC ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ดึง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 เอามา วันนี้มารีวิวอะไร
มารีวิวรถสามล้อดี
ดิบดึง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 พอแล้วครับ มาดูนี่เลยระบบเครื่องยนต์กี่แรงม้าเนี่ย
กี่แรงวะ 7.5
7.5 แรงม้าเหรอระบบมือดึงเหรอ
ครับ ครับระบบมือดึงไว้ดึงเฉพาะคนร่างกายแข็งแรง
อ๋อเด็กดึงไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไหว
โอ้กองอากาศเป็นลาย เคฟลาคาร์บอนเหรอ
ครับผมเคฟลาคาร์บอน
ลายแหลมๆเหมือนเครื่องบินเจ็ตเลย
จะไว้ ควบคุม ท่อ
มาดูอ๋อดูท่อ
ท่อเดินโค้งครับ
โอ้โหท่อเดินโค้งมาแล้วมีปลายท่อด้วย
ครับปลายท่อติดสติ๊กเกอร์ความสวยงาม
เพื่อความสวยงามใช่ไหมไม่ได้มีอะไร
ได้ไม่มีอะไร
NOS นี่อะไรอันนี้อะไรตัวเนี้ย
NOS หรือว่าเป็นท่อ
อะไรถังน้ำมัน
ถังน้ำมัน
อลูมิเนียมเหรอ
อลูมิเนียม
ติดสติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์ NOS
NOS โอ้โหเป็นไนตรัสออกไซด์
อันนี้คือไว้
สายน้ำมัน
น้ำมันใส่น้ำมันแล้วก็ย้อนย้อนย้อนมาตรงนี้
มาเข้าปั๊มน้ำมันเนี่ยเข้าปั๊ม
น้ำมัน
ดูดมาเข้าจ่ายให้เครื่องยนต์
แล้วก็ไว้ดึงโดยเฉพาะครับ
โอ้โห มาดูข้างๆมาดูส่วนหน้าโอ้ข้างหน้าเป็นล้อแม็กด้วย
แม็ก
โอ้นี่ล้อแม็กอย่างสวยเลย
ใช่ครับ
เฮ้ยระบบเบรกอะ
ระบบเบรก
เป็นอะไร
เป็น
ดิสเหรอ
ดิส
เบรกโอ้ข้างหน้าเหรอ
ข้างหน้าและหลังครับนี่ครับ
หลังด้วยเหรอครับ
ครับมีหลังด้วยมาเราไปดูกันเลยครับ
ไหนครับ
นี่ครับข้างหลังจะเป็นแบบนี้เลย
โอ้โห
เป็นเหมือนของข้างหน้าเลยนะครับผม
ดิสเบรกหน้าและหลังนะครับ
ใช่ครับ
สวยงามมาก
ครับ นี่ครับแล้วก็จะมีที่รองขาสำหรับผู้ใหญ่ครับ
เอาขาวางไว้
เด็กจะไม่ค่อยถึง ต้องจอดให้ดูเด็กไม่ค่อยถึง
เป็นยังไงทดสอบ
เด็กต้องนั่งอย่างนี้
แล้วมือจับถึงไหม
มือต้องจับอยู่
อ๋ออย่างนี้ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่แต่แค่เบาะเตี้ยไปหน่อย
อ๋อ เอาเบาะมันหลังมันยาวไป
ถ้าทีนั่งเต็มแล้วไม่เบาะเลย
อ๋อมันปรับเข้ามา
ใช่ต้องปรับเข้ามาแบบให้มันเข้ามานิดนึง
อ๋อโอเค มาสำหรับวันนี้มาปิดคลิปกัน
คลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดึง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 เอ๊ะดึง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